เป็นเคมีสำหรับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 เรื่องปริมาณสารสัมพันธ์เนาะ สิ่งสำคัญเลยของปริมาณสารสัมพันธ์ก็คือโมลนั่นเอง ดังนั้นแล้วเนี่ยเราก็เลยต้องจำสูตรให้ได้ก่อนแหละ อันนี้เป็นอันดับแรกสำคัญเลย โมลเป็นหัวใจของเคมีทุกคนยังจำได้อยู่ใช่ไหมคะ โมลของเราเนี่ยถ้าเกิดว่าเรารู้เป็นข้อมูลในรูปแบบของกรัม เราก็ต้องหารด้วยมวลโมเลกุลก็คือ MW ซึ่ง MW ของเราหาได้มาจากในตารางธาตุ ต่อมาเป็นปริมาตรเนาะ ถ้าหากว่าเป็นปริมาตรจะมีอยู่ 2 หน่วย ถ้าวงเล็บเป็น dm กำลัง 3 ก็คือลูกบาศก์เดซิเมตร หรือเรียกว่าเป็นลิตรนั่นเอง หน่วยเดียวกัน หนูก็จะหารด้วย 22.4 ถ้าเกิดว่าเป็นปริมาตรหน่วยเป็นลูกบาศก์เซนติเมตร ก็จะหารด้วย 22,400 โดยที่ในส่วนของปริมาตรเนี้ยจะใช้ได้เฉพาะกับแก๊สซึ่งเป็นนะ ใช้ได้แค่กับแก๊ส แล้วก็ณ STP เท่านั้น ณ ตำแหน่งของ STP เท่านั้นด้วย ต่อมาถ้าหากว่าเป็นกรณีของ N ก็คือจำนวนโมเลกุล ถ้าเราให้มาเป็นจำนวนโมเลกุลหนูต้องหารด้วย 6.02 คูณ 10 กำลัง 23 ซึ่งก็คือเรียกว่าเลขอะโวกาโดนั่นเอง และสุดท้ายถ้าหากว่าเขาให้มาในรูปแบบของอะตอม หนูก็จะต้องหารด้วยมวลอะตอมคูณ 6.02 คูณ 10 ยกกำลัง 23 จำได้ครบถ้วนหมดแล้ว จากนั้นต่อไปเราก็จะทำโจทย์ได้เลย เพราะว่านี้ถือว่าเป็นรูปแบบทบทวนเฉยๆเนาะ คิดว่ามันสำคัญที่สุดแล้ว แล้วก็กลัวว่าเผื่อพวกหนูจะลืม เคลียร์หน้าจอก่อนเลยนะจ๊ะ อันถัดมา งั้นตัวอย่างโจทย์จะมีอยู่ 2 ตัวอย่าง ถ้าเกิดว่าโจทย์ข้อแรกของครูนะจ๊ะ ให้มาว่ามี CO2 ก็คือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ เรารู้น้ำหนักแล้วล่ะ ให้มาเป็น 88 กรัม อยากรู้ว่าใน 88 กรัมนั้นน่ะ มันเปรียบเทียบแล้วคิดเป็นกี่โมล เมื่อสิ่งที่โจทย์ถามหาเป็นหัวใจของเคมีของเราเป็นในนามของโมลได้เลย งั้นคราวนี้เราก็ยกหัวใจเรามาก่อนเลย ปึ๊บ โจทย์ถามหาโมลก็ยกหัวใจมา โจทย์ให้กรัมมาก็เลยกลายเป็น G แล้วก็ส่วนด้วย MW G มีค่าเป็น 88 กรัม งั้นหน้าที่ของเราต้องไปหา MW ก็คือมวลโมเลกุล C 1 ตัว คาร์บอนเนาะ ก็จะหนัก 12 O ก็จะหนัก 16 แต่บังเอิญ 16 เนี่ยเขามา 2 ตัว 16 คูณ 2 ให้เราเรียบร้อย ก็เลยกลายเป็น 32 มันมีที่เลข 32 มีที่มามาจากว่าเอา 16 คูณ 2 เนาะ มวลโมเลกุลก็คือเอา 12 บวกกับ 32 อีกทีหนึ่ง รวมกันแล้วก็เลยได้มีค่าเป็น 44 พอ 88 หาร 44 ออกมาก็เลยมีค่าเป็น 2 ดังนั้นแล้วหัวใจของเราซึ่งก็คือโมลนั่นแหละ ก็เลยมีค่าเป็น 2 โมลนั่นเอง งั้นอันนี้เป็นตัวอย่างแรก ง่ายๆเลยถามหาพื้นฐาน ถามหาหัวใจของเคมีของเราเนี่ยแหละว่าโมลของเรามันมีค่าเป็นเท่าไหร่ เมื่อโจทย์ให้มาเป็นตัวแปรเป็นข้อมูลใดๆก็ได้ อ่ะ งั้นไปต่อข้อที่ 2 เลยนะ ข้อที่ 2 ของเราเนี่ยมีว่า CH4 เขาคือแก๊สมีเทนนั่นเอง เมื่อเขาเป็นแก๊สจึงสามารถนำเอาตัวปริมาตรเนี่ยมาคิดในสูตรได้เลย แล้วโจทย์ก็บอกเอาไว้ด้วยว่าเป็นณ STP Standard Temperature Pressure ข้อมูลที่โจทย์ให้มา ก็คือเป็นตัวปริมาตร 67.2 ลิตร งั้นแน่นอนว่าเราต้องใช้สูตรนี้ เป็นตัวเทียบ งั้นโมลของเราก็เลยจะกลายเป็น V หน่วยวงเล็บเป็น dm กำลัง 3 เนาะ แล้วหนูก็ส่วนด้วย 22.4 ซึ่ง V โจทย์ให้มาแล้วเป็น 67.2 หนูก็เลยหารด้วย 22.4 22.4 คูณกับอะไรแล้วได้ออกมาเป็น 67.2 จ้ะ คิดเลขเร็วมาก ได้ออกมาเป็น 3 โมล งั้นคำตอบของเราก็เลยมีค่าเป็น 3 โมลนั่นเอง ถ้าเกิดว่าเป็นครูเนี่ยครูจะแคปหน้าจอไปแล้ว แล้วแบบโอ๊ยเดี๋ยวไปจดตอนหลังก็ได้ เพราะว่าเราได้เรียนเยอะๆดีกว่า เลยทำตามนั้นเลยปุ๊บจบเรียบร้อยมีคนเปิดแฟลชใส่แบบว่ากลัวภาพหน้าจอไม่สว่างเหรอคะลูก กลัวครูไม่สวยหรือเปล่าคะลูกหนูสว่างแวบขนาดนี้ จบแล้วเรียบร้อย 5 4 3 2 1 นะคะ เราก็จะเคลียร์หน้าจอเฟิบผ่านไปเรียบร้อย ใช้สูตรนี้มาแล้วล่ะ ถ้าเกิดว่าเราจำสูตรได้ตัวกรัมปุ๊บกับตัวโมเลกุล เทียบค่าหาความสัมพันธ์กันออกมาคือเจอคำตอบได้แน่นอน งั้นตัวนี้ใช้สูตรได้เลยว่า G ส่วน MW เท่ากับ N ส่วนด้วย 6.02 คูณ 10 ยกกำลัง 23 ตัว G เนี่ยโจทย์ให้มาละเป็น 8.5 MW ก็เหมือนเดิมเลย หนูต้องตามหามาเอง งั้น N ของเรายังจำได้อยู่ใช่ไหมจ๊ะ รอบนี้มีคนเปิดไมค์อยู่เต็มแล้ว ไม่ได้ปิดไมค์เพราะหมายถึงครูไม่ได้กดปิดไมค์ให้แล้วนะ เพราะครูว่าพวกเราแบบน่าจะคุ้นเคยละ เพราะว่าเสียงไม่ค่อยตีกัน N มีค่าเป็นเท่าไหร่เอ่ย จำได้ทุกคนเลยเสียงตอบ อื้ออึง 14 N มีค่าเป็น 14 ส่วน H มีค่าเป็น 1 แต่บังเอิญเข้ามา 3 ตัว ก็เลยกลายเป็น 3 เนาะ 14 บวกกับ 3 กลายเป็น 17 ไปหนูน่าจะเห็นได้ว่า 8.5 มันเป็นครึ่งหนึ่งของ 17 ก็แบบทดเอาไว้ในใจว่าเฮ้ยจริงๆแล้วมันเป็นครึ่งหนึ่งแล้วก็ส่วนด้วย 6.02 คูณ 10 ยกกำลัง 23 ทีนี้ step ถัดมาเราก็จะเห็นว่า ถ้าหากว่าฝั่งซ้ายมันเป็นครึ่งหนึ่งค่า n ของหนูมันก็ควรจะเป็นครึ่งหนึ่งด้วย ซึ่งครึ่งหนึ่งของ 6.02 มันก็คือ 3.01 งั้นน่าจะแบบเห็นคำตอบไปแล้วว่ามันน่าจะเป็นข้อคอควาย แต่ถ้าเกิดว่าอยากเขียนแบบชัดเจน เห็นชัดเจนไปเลยอะ่ะ ก็คือเอา 8.5 เนาะ ครูใช้ 8.5 ตัดเลยนะ เพราะเข้าใจว่ามันเป็นครึ่งหนึ่ง ก็เลยได้ออกมาเป็น1ส่วน2 8.5 คูณ 2 ได้มาเป็น 17 เราก็เลยจะกลายเป็น1ส่วน2อ่ะที่คูณด้วย 6.02 คูณ 10 ยกกำลัง 23 ก็จะมีค่าเท่ากับ n หนูก็เอา 2 ไปตัด 6.02 ออกมาก็เลยกลายเป็น 3.01 คำตอบก็เลยมีค่าเป็นข้อคอควายนะจ๊ะ คูณ 10 กำลัง 23 อันเนี้ยก็คือเท่ากับค่า n นั่นเอง ถัดมาก็คือข้อที่ 6 ข้อที่ 6 ของเรา ก็คือ CuSO4 copper sulfate 0.5 น้ำ CuSO4 ก็ก้อนหนึ่ง 5 น้ำก็อีกก้อนหนึ่ง มีจำนวนกรัมมาเป็น 499 กรัม ถามหาอะตอมของออกซิเจน โดยข้อนี้ไม่ได้ถามหาอะตอมของทั้งหมดทุกตัวนะ หนูต้องดูให้ดีว่าเขาถามหาแค่ออกซิเจนเพียงอย่างเดียวเท่านั้น งั้นสูตรของเราก็ต้องเป็น G ส่วนด้วย MW เท่ากับ A ส่วนด้วยมวลอะตอม แล้วก็คูณ 6.02 คูณ 10 ยกกำลัง 23 งั้นคราวนี้ G เนี่ย 499 รอไว้ก่อนได้เลย เดี๋ยวนะมีคนที่พยายามจะขอเข้ามาอยู่ตลอดเขาคือเกตหรือเปล่าอะเราเรียนจนจะตัดเวลา เขาจะตัดเวลาไปอยู่แล้วลูก อ่ะ ครูไม่ได้ไปอ่านต่อในไลน์นะ ไม่รู้ว่าเพื่อนบ่นอะไรไปหรือเปล่า Cu คือ 63.5 S คือ 32 O เนี่ย 1 ตัว เฉพาะ O ตัวเดียวคือ 16 แต่บังเอิญมัน O ห้อย 4 หนูเห็นอยู่เนาะ มันห้อย 4 ก็เลยกลายเป็น 16 คูณ 4 ได้เป็น 64 จากนั้นถัดมาเป็นโมเลกุลของน้ำ เฉพาะน้ำ 1 ตัวเนี่ย เขาจะมีค่าเป็น 18 หมายถึงว่าน้ำ 1 โมเลกุลนะคะ H เป็น 2 แล้ว O อีก 16 รวมกันก็เลยเป็น 18 ครูต้องเอา 18 อ่ะ คูณ 5 งั้นตัวเลขที่เราจะได้เจอก็จะมีเป็น 18 คูณ 5 ได้เป็น 90 บวกกับ 32 บวกกับ 64 แล้วก็บวกกับ 63.5 ออกมาก็เลยจะกลายเป็น 249.5 งั้นมวลโมเลกุลของเราทั้งหมดคือ 249 แล้วก็จุด5โจทย์อยากได้จำนวน A ส่วนด้วยมวลอะตอม คราวนี้มวลอะตอมเนี่ยโจทย์ถามหาของออกซิเจน งั้นต้องตามหาว่าในบรรดาสารที่เขาให้มาทั้งหมดเนี่ยมีออกซิเจนอยู่ทั้งหมดเท่าไหร่ เฉพาะคอปเปอร์ซัลเฟตมี O อยู่ละ 4 ตัว ต่อมาภายในน้ำเนี่ยมีน้ำอยู่ทั้งหมด 5 โมเลกุล ก็จะต้องเอา 5 ไปคูณกับ O ถูกไหม หมายถึงว่า O ที่ 1 ตัวงั้นนะสรุปแล้วเรามีจำนวน O ทั้งหมด 9 ตัว แล้วเราก็คูณด้วย 6.02 เลขอะโวกาโดต่อไปเหมือนเดิม ก็คือ 6.02 คูณ 10 ยกกำลัง 23 ระหว่าง 499 กับ 249.5 เนี่ย 249.5 ก็เป็นครึ่งหนึ่งของ 499 เหมือนกัน งั้นครูเอา 249 เป็นตัวตัดเนี่ยแหละ ได้ออกมาเป็น 1 ข้างบนมีค่าเป็น 2 เท่าเลยได้ออกมาเป็น 2 เนาะ ก็จะกลายเป็น 2 คูณ 9 แล้วก็คูณ 6.02 คูณ 10 กำลัง 23 ถ้าเป็นครูคิดโดยคร่าวๆอย่างเงี้ยครูจะเอา 2 คูณ 6 ก่อนได้มาเป็น 12 12 9 ก็จะกลายเป็น 108 108 ถูกต้อง อะ 108 คูณ 10 กำลัง 23 ก็เลื่อนไปอีก 2 ตำแหน่งเนาะ ก็เลยกลายเป็น 10 กำลัง 25 คำตอบของเราก็เลยเป็นข้อคอควายนั่นเอง ถูกต้อง อะ งั้นเดี๋ยวซูมก็กำลังจะตัดจากเราไปในไม่ช้านี้ เดี๋ยวเราจะนัดกันอีกที คิดว่าน่าจะเป็นวันพฤหัส